ดีครับ เอฟซีครับผม มื้อนี้พากันมาขุดมันคือเก่าครับผม ขุดมัน มื้อนี้บ่ได้ไปขายของครับผม ฝากเด้อ ฝากหัวหน้าเพ็ญ เฮียเปียก มื้อนี้ขอหยุดอีกจักมื้อหนึ่งครับผม ได้พาลูกพาหลานมาขุดมันกันเถาะ ซ้ำมันเป็นราคาครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันที่ไชยวานครับผม มื้อนี้ฝากนี่เด้อครับเด้อ บ่ได้ไปมื้อนี้นะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เฮียเปียก เจ๊เพ็ญเพิ่น ที่เพิ่นมีตลาดให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้องได้ไปขายของครับผม ครับ มื้ออื่นเจอกันครับผม มื้อนี้กำลังสิได้มาขุดมันครับ นี่ทีมงานครับผม ทีมงานมาแล้ว ไปแล้วเที่ยวหนึ่งครับ นี่เพิ่นไปแล้วเที่ยวหนึ่งแล้ว กลับมาแล้ว ใส่รถอีแตนไปขายครับผม บ้านข้างๆ กันนี่แหละครับผม เอา ต่อไปนี้ก็จั่งค่อยเฮ็ดให้คุณพ่อคุณแม่เฮา นี่ไป ต่อไปก็สิไปเก็บมันครับผม เดี๋ยวสิให้พี่น้องเฮาเบิ่งป่ามันครับ ป่ามันยังหลายอยู่ครับ นี่หัวก็เคิ่งแล้วครับผม ใกล้แล้วครับ อีก เฮ็ดมื้อนี้ก็สิมื้อสุดท้ายแล้วครับผม แต่ว่ามื้อรุ่นไปก็จั่งให้ลูกให้หลานเขาเฮ็ดไป ก็สิได้ไปขายของคือเก่าครับ ขอบคุณขอบคุณเอฟซีที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งครับผม ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งมื้อนี้นะครับเนาะ จะได้กะมื้ออื่นพุ้นละจั่งค่อยเจอกันครับผม ทางอำเภอไชยวานครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ